มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เฮาสิมาสัมภาษณ์เพิ่นทุกคนว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใดเห็นว่าน้อยๆไปนี่หั่นเลี้ยงเป็นพันโตพันกว่าโตเป็นหมื่นก็ได้เนาะ แต่บ่ได้กินจักเทื่อ
เออ เฮาเลี้ยงเลย
นะเขามาเบิ่ง
เฮาเลี้ยงแล้วเฮาได้เอาออกคัดออกเนี่ย คัดออกเฮือนครัวเข้าเฮือนครัวรวมของทหารตลอด
คน
โอ้ได้จาน
ไปดี
โอ้
เอาเบิ่งกบแล้วกัน
เลี้ยงนี่ ได้ประมาณจักเดือนล่ะซ้ำนี่
กบเดือนแล้วพอเฮาคัดออกตลอดได้คันมันตัวใหญ่เราคัดคะแนนเฮาบ่คัดแล้วมันสิกินกันเด้
โอ้มัน
มัน
นี่เนาะ
มันมี กบมันหลายฮะแต่ว่า
เอาทุกคนทุกคน
มันบ่ออกมา
สิ่งที่อาไทยเว้าก็คือ อาชีพเลี้ยงกบผู้เพิ่นนี่เนาะเพิ่นเลี้ยงกบ
ตะกี้มันหลายขนาดนั้น
โอ้โหโหโห แพงหลาย
เอาเบ็ดมาย่อนคือสิคักเนาะคือสิถึกดิป้าหัวทุลุสลายอยู่
ใหญ่แล้วเฮาคัดออกตลอดเลย
อันนี้เดี๋ยวนี้หาจำหน่ายออกตลาดแน่ติได้เนี่ย
แม่นเอาออกหลายสุดแล้ว4-5สุดแล้วเทื่อละ อันน่ะ25โลเพราะว่าเฮาเอาเข้าขึ้นครัวรวมของทหารเด้
อื
เฮาได้เอาออกตลอดเดือนมาเลยนะ
ม
เขาเลี้ยงกบแบบนี้มันโอ้เลยป้าที่ถดมือของมันที่ โว้ ตกใจหมดเลยบ่ได้เกลือจักเทื่อติ
ว่า
ลีละ
ตาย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 
ว่ามันเพราะว่าอันน่ะมันเห็นล้อมันคือกันกับเฮาใส่เบ็ดนั่นแหละใส่สูงๆใส่สูงๆแล้วมันสิโดดใส่เด้มันแบบว่าหยอกมันเพราะมันเป็นแบบ
มันหิวบ่จัง ถ้าเอาเบ็ดมาหย่อนคือเฮาเฮ็ดคือสิถึกดีเนาะ
อืม
ธรรมชาติของมันเพราะว่าเฮาเลี้ยงแบบนี้เลี้ยงแบบธรรมชาติเพราะว่าเฮามีต้นหมอกต้นไม้
เลี้ยงธรรมชาติครึ่งหนึงแล้วหัวอาหารครึ่งหนึงเนาะ
แม่นเฮาก็เกลือเฮาก็บ่ได้เน้นหนักมันปานใด
แบบว่าประหยัดต้นทุนเนาะ
แม่นๆ
เฮาเลี้ยงไปนี่เฮายุ่งยากกับการขายบ่
บ่ยุ่งยาก เพราะว่า
บ่ได้พึ่งตลาดเลย
บ่เพราะความต้องการของเงินเฮือนครัวรวมเออเขามาเอาเอง
เขามาเอาเองเนาะ บางเทื่อตลาดก็มาซื้อเอง
เออตลาดส่วนหลายเฮาก็บ่ได้เอาเขาเนาะเพราะว่า ตลาดนี่กบพันธุ์เด้เขาก็บ่อยากอันนั้น
ว่าง่ายๆเขาบัดมีเงินเฮาบ่มีเงินเฮาเลี้ยงเนาะเขาหักมาซื้อเองเขา
เฮาเลี้ยง เฮาเลี้ยงก็ เอาไว้แก้ไขครอบครัวเฮาเพราะว่า
อยู่แก่พอโอ้
ยามเศรษฐกิจแบบนี้มันก็ยากได้ อ่ะอีสังก็สิซื้อตลอดมันก็บ่ได้
หมอนี่ก็ปิ้นมาเลยติผู้เว้าปิ้นไปพุ่นเลย
เออ
บ่แล้วเฮาก็
เขาจะเผาถ่ายเขาเว้าก็เผาเพราะว่าปิ้นเลย
ยามใดเฮาก็ซื้อตลอดบ่ได้เฮาก็ต้อง
เศรษฐกิจแบบนี้โอ้มีเลี้ยงกินเขาเอาไปจาก2 ตัวไปป่นก็กุ้มเลยครับหนึ่ง
พึ่งตัวเอง เออ เออแม่นๆเพราะว่า
แม่นเลย บางคนเขาว่ายุ่งยากในการที่เลี้ยงกบมีแต่อ้างว่าพื้นที่บ่ฮอด100หมก100
บ่
เมตร
เพราะว่า
มันจะเป็นฮอดพุ่นวะ
มันยุ่งยากย้อนว่าบ่ได้ลงมือเฮ็ด ถ้าว่าเราลงมือเฮ็ดแล้วมันบ่ยากส่วนหลายบางคนอยากเลี้ยงเพิ่นขึ้นหันขึ้นนี่โอ้ยยามมันตายเด้เห็น กบเขาตายแล้วว่าโอ้มันเลี้ยงว่ามันสิตายที่จริงมันบ่ตายเลี้ยงกบมันเลี้ยงง่ายสุดแล้วก็บ่เปลืองอีกบ่คือเลี้ยงปลาดุก
เริ่มแรกจากเอามาเลี้ยงนี่ก็บ่ได้มีประสบการณ์หยังติ
บ่
ตัดสินใจเฮ็ดซื่อๆลองเบิ่งเห็นเนาะ
แม่นเพราะว่าเราก็ค้นคว้าใน YouTube ของเขา
คือว่า YouTube มันก็มีหลายเดี๋ยวนี้เนาะ
เออเราก็ค้นคว้าใน YouTube
เอามาตะวิดมันซ้ำได้เบอร์หนึ่งซ้ำอิดเอามาเลี้ยงนี่ซ้ำบ่นี่ก้อยนี่
ของไทย โอ้ส่ำนิ้วโป้มือเออ
ซ้ำฮวกแบบฮวกนี่เนาะบ่แม่นที่ฮวกเป็นขาเลยติ
เนี่ย เป็นขาแล้วส่ำอันน่ะนิ้วมือนะส่ำนิ้วมือ
โอ้มัน คันว่าเพิ่นเลี้ยงมาบ่แม่นฮอดปีเลยบ่จักนี่
เพราะมันกัดหางมันออกเนาะ
เออ
ได้ปีเลยเนาะ
เพราะว่าเฮาเลี้ยงปีกายเฮาก็เลี้ยงหลายได้ปีกายนะเพราะว่ายังพันทมน้องนี่ครับ
แต่ทุกคนมันจะแตกต่างนะกบเลี้ยงมันจะบ่ได้ย้านนะเห็นบ่มันจะบ่ได้ย้านคนเฮาเอามือหย่อน
มันสิมานะ
<laughs> มันยังโดดสวบมือคิดดิ
<laughs> มันจะสอนมือนะ
โอ้ตกใจโดดสวบมือ
อันนี้นี่ซ้ำนี่นี่ประมาณจักเดือนซ้ำนี่
โอ้
เพราะว่ากบนี่เฮาเลี้ยงนี่แม่น4 เดือนแล้ว4 เดือนแล้วแต่ว่ามันตัวใหญ่เฮาคัดออกดิมัน
อืม
คะแนนเฮาบ่คัดตัวใหญ่ออกแล้ว
เอาเลยจะได้กินมืออีกเลยเห็นบ่
มันสิกินกัน
มันแบบว่ามัน
ว่าธรรมชาติของกบเนี่ยมันกินกันได้
แบบมันขี่กระเดือนเนาะ
มันบ่แม่น
แบบตัวน้อยให้มันตัวน้อยมันเฮาคัดออกต่างหากเนาะ
บ่ตัวใหญ่คัดตัวใหญ่ออกไปขาย
ตัวใหญ่คัดตัวใหญ่ออกบ่
เออตัวใหญ่ก็ขายเห็น้บ่กบธรรมดามัน
โอ อืม
บ่รักปานนี้ได้
อืมอืม
เพราะว่าเจ้ายื่นไปนี่มันนั่งไปนี่มันมาคบฮอดตีนพุ่นนะสวมฮอดตีน
พื้นที่มันมีแต่5 คูณ
อืม โอ
5นึงได้มันบ่ได้แม่น้สิกว้างนะทุกคน
โอ้
อืม
พื้นที่เฮาเลี้ยงมีแต่5คูณ 5เนาะบางคนก็คิดยากว่าสิเลี้ยงบ่ได้มันความจริงมันบ่ได้ยุ่งยากเลยเนาะ
อืม มันบ่ยากบ่ยาก
เฮาไปใส่เบ็ดยังยากกว่าการเลี้ยงกบ
เออ
แต่ว่ามัน
ยาก
เว้าเรื่องความแซ่บของมันมันก็บ่ซ้ำกับกบที่ว่าธรรมชาติอะนะหนึ่งมันก็ม่วนในการไปหาอันนี้มันก็จับง่ายเลี้ยงง่าย
เออ เออ เออ
ในการเกลือก็มันก็บ่ได้สิ้นเปลืองบ่ได้ดอกเนาะ
บ่เปลือง เพราะ ว่าเรื่องกบนี่มันบ่เปลืองคะแนนเฮาเอาข้าวเรือกินนะเอามาให้มันกินมันก็กินกบ
เห็นเขาเลี้ยงตาม Facebook ก็เอาข้าวเปลือกก็ได้หวานแล้วเขาก็ยังกินได้
เออเอาเขามันก็กินเพราะว่ามันบ่เลือกกบฮะ มันกินง่าย
โอ้ตัวนั้นตัวใหญ่
เออ
โอ้สองสามตัว
แม่นตัวใหญ่ตัวนั้น
นี่ก็ยังขายเพิ่นก็ยังขายบ่นี่
เดี๋ยวนี้ก็ว่าสิหยุดก่อนเพราะว่า
หยุดขายก่อนเนาะ
หยุดขายเพราะว่าเฮาเอาไว้กินยามแล้งเด้ยามแล้งมันสิอึดของกิน
โอ้ยามเกี่ยวข้าวลงไร่ลงนาเนาะเพราะว่าความต้องการเขาจะหลาย
แม่นๆเพราะว่าเดือนหนึ่งเดือนสองเออ
เขาจะให้มันใหญ่กว่านี้อยู่ กบนี่ก็โอ้ย เรียกว่าเป็นพันผู้ใดนี่เขาบ่ได้เบิ่งคักนี่ก็เรียกว่าเป็นพันบ่ได้ทุกคนเนาะ
เออมันยังหลายอยู่เพราะว่า กบเฮาเลี้ยงนี่มันแม่นพันปลายนะพันปลาย ตะกี้แล้วมันสิมีตัวใหญ่หลายเฮาก็ขายออกตลอด
วิธีการบำบัดเฮาเห็นอะไรเป็นทิศบ่หรือเป็นเดือนมันนี่เกี่ยวกับน้ำมันนี่
เรื่องน้ำมันนี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดอ่างแบบนี้หั่นเพื่อหยังเพราะว่า กบแล้วมันมากินอยู่นี่แล้วมันมาขี้ใส่นี่แหละ น้ำตัวนี้แล้วเฮาเอาไปใส่นา งามได พอเฮาไปใส่ส่วนหลาย
อืม
นาเฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้มีแต่เอาน้ำขี้กบนี่ไปใส่นาเออ
ขี่นี่นี่ เอา
มันก็งามส่ำน้ำห้องน้ำของคนพุ่นล่ะ งาม
อืมอืม
เพราะว่าบ่ให้มันให้มันมีประโยชน์นะน้ำเฮาก็บ่เอา
อืมอืม
บ่ตักทิ้งละล่ะ
แม่นละ แม่นแม่นแม่น
ถ้าก็เอาไปรดต้นไม้ต้นหยังเฮาปลูกผักปลูกหยังรด
แม่นล่ะ
มันก็งามเอง
โอ้ อันนี้เอาสูต
ให้มันได้หลายแนวนะเห็น
รแบบจานสวยพุ่นเด้อ
ตะกี้แหละอันนั้นได้ตะกี้แหละมันเป็นอันนั้นได้ปลูกมังอึบางอย่างได้นี่เครือมันตายเพราะว่า
เนาะ
มันบวมน้ำตะกี้
แต่สำคัญก็ต้องให้มันมีห่มมาแน่ใด
เออบวมน้ำแล้วเนาะ
ตะกี้มีมังอึบางน้ำมันหย่อนลงมาเด้หย่อนลงมา
อื ม ของช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน
เออเพราะ
ต้อง
เนาะ
ว่ามันเป็นช่วงฝน
ให้มีห่มมานำได้จังใดได้
เออ
อืม
มันหย่อนลงมาเข้ามาก็โอ้เป็นตาสะอ้อนนะเข้ามาเบิ่งกบก็เห็นมังอึบางน้ำเด้
มีหมักแปบพร้อม มีเครือหมักแปบหมักหยัง
เบิ่งเขาเว้าไปให้มันออกมาพุ่น
เพราะว่ากบตัวนี้มันก็จะเข้ากล้องนะ
เขาเว้าให้มันให้ออกมามันจะเข้ากล้องนำแล้วมัน
อ่า
มันอยากเบิ่งโอ
จะ ลง YouTube แล้วพุ่น
้ ดู
อ่า บ่เพราะว่า
โอ้อยู่ป่าหญ้าแห้งหลาย
มันอันนั้นเด้
ธรรมดามันต้องมีตัวใหญ่ระดับ
มี
พี่ได้กบพันมันต้องพี่ระดับเท้าองค์มือพุ่น
โอ้ยั
มีตัวใหญ่ก็มี ตัวใหญ่มันบ่ออกมา
งบ่ฮอดอันนี้ยังบ่ฮอดปีเนาะ
มี เออ
คันฮอดปีมันก็สิใหญ่กว่านี้
เพราะว่ากบนี่คะแนนว่าเขาเลี้ยงฮอด6 เดือนนี่มันสิเป็นตัวใหญ่
แม่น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 เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะ
สองตัวต่อโล
โอ้มันหมุนออกบ่ได้ปกจิกที่เย็น
เออ ทิ้งนั่นแหละ
เราสามารถ
มันออก
เฮ็ดมันน่ะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้
แม่นอันนี้ก็ว่าสิเอาจักห้าคู่เอามา เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม
ขยายอีกก็ได้นะ
เพราะว่าสิเลี้ยง
ขยายเห็ดอีกบ่อหนึ่งก็ได้เรื่องนะเนาะ
ตามแผนเฮาว่าสิปีต่อไปเนาะปีต่อไปแล้วสิเฮ็ดอีกบ่อหนึ่งแล้ว เฮ็ดให้มันได้กินสองแบบสองแบบสามแบบแล้วเฮาปลูก อันน่ะหมักแตงหรือหมักอึหมักแตงเครือนะครับปลูกให้มันหยอดลงมานะ
อืม อืม
หยอดลงมาให้มันได้ เปลี่ยนกับอาหารสมมุติว่าเฮาบ่อยากกินกบเฮาก็กินตำหมักแตงตำหมักหยังหมักแตงหมักถั่ว
อืม กินหมักแตงมะเขือเนาะ อืม
มันขึ้นเครือเด้มันขึ้นเครือก็เป็นห่มให้อันกบอีก
แม่นล่ะ โอ
พอ้กบนี่ธรรมชาติของมันเนาะยามเว้นมันก็อยากลี้แม่นบ่ถ้ามีเป็นห่มแบบนี้มันก็เหมาะแบบธรรมชาติมันก็ว่า
แม่นแม่นแม่น แม่น โอ้
กบอารมณ์ดีเด้ ว่ามันอยู่กับธรรมชาติของมันแล้วมันก็สิใหญ่ไว
มาเห็นบ่ได้ตาม่วนเอาไปตาปลุกตูบนอนแยงมึงเนาะ กบปัจจุบันนี่ทุกคนมันตีตลาดได้เพราะว่ากิโลหนึงเพราะว่าอาไทยไปถามมาแล้วกบปัจจุบันนี่เขาบ่เชื่อได้เพิ่นเว้าว่าเพิ่นขายกบได้เดือนหนึง
เป็นตาสะอ้อน
ตีตลาดได้ล้านหนึ่งโดยบ่ต้องพึ่งตลาดเขามาซื้อเอาตามบ้านตามเพื่อนนี่เขาบ่ได้ไปไกลเด้เนาะพวกที่มีเงินเขาบ่เลี้ยงนะเขาขี้คร้านจะยุ่งยากเขามีเงินไปแล้วก็แล้วแต่เขาเขามีเงินแล้วเด้เฮาบ่มีเงินเฮาก็เฮ็ดขายให้เขาเด้
อืม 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 อืม
ก็กิโลหนึงมันตกอยู่65,000แล้วเนาะ บัดนี้มาคูณเอาในเดือนหนึ่งเนาะบัดนี้คนมาซื้อเกือบจะว่าทุกมื้อเด้แต่เก่าเนาะ
แม่น แม่นตอนยามแลงนะเพราะว่า
เพราะว่าเขาก็บ่ได้ปล่อยออกเลยเด้เขาก็อยากมาซื้ออยู่เขาก็ถามเนาะแต่ว่ารอถ่าให้กบมันใหญ่อีกก่อนเพราะว่าเขาเบิ่งตกแรงแน่เพราะว่าเขาจะอาศัย
ยามเย็น อืม
เลี้ยงนะ
เออเลี้ยง
มันก็สายพันธุ์เดียวเด้อกบบ่ได้เป็นหลายสายพันธุ์แต่บ่นั้นคือว่าแปลกๆหมู่ว่ะนี่ๆๆๆ
เออต้นน่ะตัวผู้ต้นน่ะว่าสิเอาไว้
นี่ๆ
เฮ็ดพ่อพันธุ์เพราะว่า
คือสีเป็นอันนั้นวะ
มันแปลกหมู่มีตัวเดียวนี่แหละเพราะว่า
นี่ๆให้เบิ่งด้วยสีคือเป็นแนวนี้วะ
เออ
อืม
สีมันสิแปลกหมู่
มันสิบ่ใหญ่บ่หมอนี่บ่ใหญ่บ่จัก
ตัวนี้มันเป็นตัวผู้นะ
น่าจะบ่ใหญ่บ่จัก
บ่ตัวผู้บ่ใหญ่
โอ้แปลกหมู่เลย
มีแต่สีมันแปลกหมู่แล้วสิเอาเป็นพ่อพันธุ์
ลักษณะบ่ได้อาบน้ำนี่
เออ สี มันสิมีตัวใหญ่ๆ
สีต่างคนอื่นเนาะ
ตัวหนึ่งใหญ่สุดนะตัวหนึ่งนะ
อันนี้ไทยเว้าความจริงเลยทุกคนบ่แม่นว่าไทยเว้าเพื่อว่า
อันนี้
สร้างคลิปแต่ความจริงเนาะเพราะว่าขายได้อีหลีเพราะว่าเศรษฐกิจคุมื้อนี่มันบ่มีค่อยสิมีหาไผเลี้ยงแหละ
มัน
ไผก็คิดว่ามันยุ่งยากความจริงกบนี่โตนเขาขายเป็นโตหนึ่งบ่ไล่เป็นโตบ่ตัวน้อยนี่ตัวน้อยๆเขาซื้อมาเลี้ยงนี่
เออตัวละพัน
ตัวละพันกีบบ่
แม่นตัวน้อยมาเลี้ยงตัวละพันแต่ตอนเฮาซื้อครับมันตัว700แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้ตัวละพันอันนี้มันโคมกันละทายเป็นไง
ตัวละพันเนาะ ตัวละพันสมมุติเอาตัวใหญ่ไปขาย10โต10,000บ่ได้
เฮ้
เห็นบ่มันโคมกันอยู่พุ่นน่ะ
ได้
โอ้
10โตมันจะเข้าโลเลยนี่
นี่
10 โตมันจะเข้าโลโลนึง
มันกำลังโคมกันล่ะ
อืม
65แล้วมันบ่ได้ได้
อืม
เนาะ เพราะว่า10โตมันก็ 10โตมันก็จะเข้าโลนึงเลยได้นี่
เห็นบ่มันโคม
กลัวได้โลนึง10 โตนี่
บ่ ตัวใหญ่มันแท้ๆแม่นมันสิมีตัวใหญ่เพราะว่า
บ่10 โตนี่โหในโล
ได้ เออ10ตัวนี่ฮอดตัวน้อยบัดนี้
โหได้นี่โลนึง
แต่มันมีตัวใหญ่หั่นน่ะ 4 โตต่อโลนะ
เนี่ยคันมีตัวใหญ่กว่านี้4โตต่อโลนะ
เออ
บัดนี้เฮาซื้อตัวละพัน ตัวละพันบัดนี้เฮามาขาย4โตสมมุติใหญ่ฮอดโลก็มันได้60ปลายพันแหละเนาะมันก็กิน
อืม
เกินครึ่งแล้วของมันแล้วคนมันสามารถส้างรายได้ได้แท้
เพราะว่าเวลามันก็มีแต่3 เดือนถ้าว่าเฮาเกลือเล่ง
3 เดือน
3 เดือน
โอ้ ถือว่าไวสมควรได้เลี้ยงได้กินเลย3 เดือนเนาะ
3 เดือนหรือว่า2 เดือนปลายถ้าว่าเฮาเลี้ยงคุมหัวอาหารแท้ๆแม่น2 เดือนปลายแม่นใหญ่สุด
อย่างน้อยก็บ่ให้เฮาหิวได้นี่
เออ
ถ้ามีขี้กระเดือนมันก็กินบ่นี่
กินกินกินมัน ขี้เกียจมันยังกินทิ่มขี้เกียจใส่มันยังกิน
เฮา สามารถกินอยู่นะ
กินทุกอย่างนะ
มันกินมัน
มือกล้องก็กินบ่มือกล้องนี่
ปลาซอกปลาซิวเนาะ กิน ปลาซิวก็กินเนาะ
คะแนนว่าอันนั้นคือโตสุดก่อนนะ อันนี้มันอยากรักนะเพราะว่าเขาคัดออกตลอดเดี๋ยวเขาจับมันคันนั้นคือโตสุดก่อนนี้คือแบบมือกล้องมานั่งแบบนี้มันโดดสวมหัวตีน
แบบบ่อาบน้ำเนาะมือกล้องบ่ได้อาบน้ำจากมือมันเฮ็ดแล้วมันบักดำๆขี้กระเดือนนี่
เออ เห็น เออเห็นว่าอาไทยอันยอดมือลงมันยังสวบ
บ่อยากให้เบิ่งมือกล้องติเออ บ่อยากให้อัน FC เบิ่งมือกล้องจังได๋สิขี้เกียจมือกล้อง
<laughs>
FC ใกล้สิฮอด15 มา15
คัก
บ่เกลือกบนี่มันก็เกี่ยวบ่กับทรงผมทรงหยัง
เออตัวนี้
โอ้ ก็สิเลี้ยงกบใส่เจียวกันแน่บ่
มันต้องอันนะเฮาเฮ็ดความสะอาดเนาะ คนก็ต้องสะอาดกบต้องสะอาด
อื
บ่เกี่ยวแล้ว
เพราะว่าเฮาก็ได้อนามัยเด้
ม
เลี้ยงกบบ่เกี่ยวก็ใส่เจียวก็ใส่ทุกผมแหละ
บ่เพราะว่าผู้ซื้อมันต้องเชื่อมั่นเฮาเด้เขาก็เห็นเออ ผู้สิขายกบผู้เลี้ยงกบมันสะอาดกบมันสะอาด
โอ้เดี๋ยวสิไล่ให้ทุกคนเบิ่งนี่ เห็นบ่ ตอนมันเข้ามุมโห บ่มึงเปิดมันอยู่ในไปได้นี่มันบ่เห็น
บ่เห็นปลาหญ้าหลาย
นี่
เพราะว่าเฮาอิงใส่ธรรมชาติเด้เฮาเฮ็ดให้มันเป็นแบบ
ไป
เออมันก็เป็น
ธรรมชาติของมัน
<coughs> บ่เขาบ่มีโฮมเนี่ยมันก็อยู่บ่ได้มันใหญ่นะมันตายเลย
ห่มเย็นให้มันเนาะ
กบเนาะ หากเห็นเขาเลี้ยงเขาใส่กระเบื้องอ้อมเบิดกระบ้องกระเบื้องเขาตอกกระตอกกระตอก
เออเขาก็เฮ็ดแบบของเขา ส่วนหลายมันสิเป็นแบบวิธีการของมัน
แต่ว่าย่านแยงมันขาด
บ่แยงบ่ขาดแยงนี่เพราะว่าแยงนี่ปีกายนี่ก็ใส่แยงตัวนี้
บ่ขาดบ่ขาด บ่
เออปีกาย
2ปีนี้เนาะ
เออได้ฮอด 2 ปี
บ่ขาดดอกถ้าบ่มีแนว ถ้าบ่มีแนวบุบ่ขาด2ปีจังกู
เออ ถ้ามี อันน่ะหมาบ่มีอีสังมาคอง
กบมันบ่ครบดอก
อืมมันบ่อันนั้น
มันบ่ขาด มันจะบ่ยางแยง
กบนี่เพียงหัวเข่ามันก็ยังบ่ดองออกนะเห็นบ่ทางเข้า
แม่นแล้วมันบ่แห้ง
มันบ่ดองกบอันนี้นะ
มันบ่แห้งคือกบธรรมชาติกบธรรมชาติดิดปุ๊ด
เออ เออกบอันนี้
บ่ต้องบ่ยากแบบบ่ต้องยากไปแบบไปใส่เบ็ดนี่
เออ
มาจับเอาเลย
มันง่ายๆ
ยาก แต่เฮาผัดหมักแบบความบู้เฮาหมักไปใส่เบ็ดเอา
บ่เฮาไปเฮาก็ยังไปใส่เฮาเลี้ยงอยู่แต่ว่าเฮาก็ได้ไปใส่พวก
เอากบธรรมชาติมาปนมาไล่กันมันสิคบกันบ่จักเนาะ
ทางก็เลี้ยง เออ มันกินกันนะ
มันสิกินกันบ่จะเอากบธรรมชาติ <coughs> มันคนละสายพันธุ์ได้หมอน่ะผัดเกิดธรรมชาติ
แต่มีแต่กี้เฮาได้อันน้อยๆกบธรรมชาตินะตอนน้อยสำคัญเฮาเลี้ยงมันก็กินหัวอาหารกันกบธรรมชาตินะ
บ่
เออเพราะว่ามันมีหมู่กินแล้วมันก็กิน
เออ
ดีแท้หั่นน่ะเฮาหากบธรรมชาติหันมาเลี้ยงเฮาไปซื้อมัน
มันจะแตกต่างรสสีผิวกบธรรมชาติกับสีผิวกบอันเฮาเลี้ยงนี่
จังบ่ได้ซื้อ อืม
เนาะหมอนี่จะสะอาดกว่า
อืม
สะอาดแต่สีผิวจะเหลืองงามกว่าสะอาดกว่า
ให้ได้เห็นบ่ มันค้างมาเด้ทางเบิ่งทางหลังมือกล้องค้างมันก็แบบกบธรรมชาตินะมันก็โลมัน
เนาะ
เฮาจะขยายอีกแม่บ่อหนึ่งอาศัยมันมีลูกเลยก็พอได้ให้มันมีบ่อมันอีก
อืมเพราะว่า กบหั้นยามนี่ฮอดเดือน 10 ขึ้นไปแล้วกบมันบ่อยากกินหัวอาหารได้เพราะว่าเราก็ได้พันธุ์มาจากกบธรรมชาติได้มาเพาะพันธุ์มันบ่อยากกิน เพราะว่า ปีต่อไปนะเราคิดว่าสิเฮ็ดจัก2-3คอกเฮ็ดคอกแบบนี้แหละ มุงแบบนี้แหละก็ แบบเราเว้าแล้วปลูกมักอึมักถั่วมักแตงทั้งพวกตัวเป็นเครือนี่ปลูกพอได้ กินตัวนั้นนำ
ฝากทุกคนเด้อที่ว่าผู้ใดยังอยากเลี้ยงที่ว่าอยากขึ้น สามารถติดต่อทางหาอาจารย์ช่วยก็ได้เพิ่นมีประสบการณ์มาก่อนแล้วเด้เนาะทุกคน
เออ แม่นๆเพราะว่า เราได้เลี้ยงหลายปีแล้วเราเบิ่ง รู้และนิสัยของกบมันเป็นอะไรใด
ขยะกบมากินรถเฉพาะมื้อนี้มื้อหน้าบ่กินพี่
เออ เฉพาะมื้อนี้แม่นให้กินฟรีแต่ว่ามื้อหน้าได้ซื้อได้
ถัดมา
จารย์สวยการเกษตรจาก YouTube
เพิ่นบ่ทันมีช่อง YouTube
ยังคิดว่าสิตั้งอยู่
ตั้งมาเบิ่งกบเนาะ
แต่ว่ายังบ่ได้ตั้งเออ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ไทยก็ขอฝากไว้เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่ว่าอยากเลี้ยงกบเนาะหรือว่าเลี้ยงอาชีพอื่นก็ลงมือเฮ็ดเลยเนาะมันจะสร้างอาชีพให้ตัวเองเลยก็ลดผ่อนค่าใช้จ่ายของตัวเองในหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไทยขอบ๊ายบาย
เออ สบายดี